พี่โอมคะอยากถามนิดนึงกับเพลงพี่โอมแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอฟ ซี ด้อมส้มคือแบบชอบมากไม่เป็นรอง
ครับ
แบบความรู้สึกอะไรยังไงกับเพลง
สำ สำหรับเพลงไม่เป็นรองคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับอาจจะได้ยินผมพูดแบบนี้ในหลาย ๆ ที่ แต่ยังคงรู้สึกอย่างนั้นอยู่เสมอว่า
อ่า
คนเราเวลาแต่งเพลงอะครับบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเพลงมันจะถูกตีความไปเป็นแบบไหนอย่างไร ก็เมื่อเราแต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา เราเป็นเจ้าของเพลงจนถึงแค่วันที่มันปล่อยออกไป เมื่อปล่อยออกไปการเป็นเจ้าของนั้นจะมันจะเป็นของใครไปอยู่ในหัวใจของใคร มันก็สุดแล้วแต่เพลงนี้จะไปอยู่ในหัวใจของใครได้บ้าง และเพลงเพลงหนึ่งจะมีชีวิตต่อไปได้ยืนนานหรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่นักร้องมันอยู่ที่คนฟังจะตีความมันออกไปยังไงสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเพลงไม่เป็นรองกับ กระแสที่เกิดขึ้นผมรู้สึกขอบคุณอย่างมากที่ทำให้เพลงนี้มีชีวิต มีความหมายมากไปกว่าความตั้งใจที่เป็นอยู่ผมเอง
ค่ะ
ได้แต่รู้สึกขอบคุณเพราะว่าเราไม่อาจแอบอ้างเครดิตใดๆได้เพราะเพลงนี้แต่เดิมทีไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาด้วยความหมายที่ด้วยความหมายที่สิ่งที่เกิดขึ้นในกระแส มันเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งแต่เมื่อมันถูกใช้ในอีกลักษณะหนึ่งแล้วมันเจริญเติบโตไป CockTail จึงกลายเป็นเหมือนเป็นคนโชคดีที่ยืนตรงนี้เราก็เลยอยากจะเจียมตัวพอสมควรว่าอยากจะรู้สึกขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ทำให้เพลงนี้ดูไปมีความหมายมากกว่าที่เราตั้งใจไปเยอะมากครับผม
มันมันเซอร์ไพรส์ไหมคะพี่โอม
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์มันจะบอกว่ามันมันมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเราว่าโอ้
อืม มันเกิดเออ
มันกลายเป็นแบบนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณมากๆดีใจที่ เพลงมันได้ทำประโยชน์ให้กับใครอย่างน้อยทำให้คนยิ้มจริงๆเพลงเพลงหนึ่งแต่งไปทำคนยิ้มได้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะครับ
หลายคนก็แบบโยงว่าแบบพี่เองกับพี่ทิมเองคือแบบว่าเออมีการคุยกันบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทักทาย say hi อะไรอย่างเงี้ย
เรามีโอกาสได้ทักเวลาเจอกันนะครับแต่ว่านานมากแล้วครับครั้งสุดท้ายที่ทักกันก็คือวันที่ผมเดินทางไปที่สภาในช่วงที่มีที่เข้าไปคุยกับกรรมาธิการชุดเล็กเรื่องเกี่ยวกับนโยบายกับอาชีพวิชาชีพอิสระเมื่อช่วงที่โควิดระบาดเมื่อสองปีก่อนก็ คุณพิธาออกออกมาต้อนรับคณะที่เข้าไปที่สภารัฐสภาในวันนั้นก็น่ารักครับก็ดีใจที่ได้ได้รู้จักครับ
เออมีโอกาสได้จะแบบร่วมงานหรืออะไรใดๆไหมคะแบบได้ได้ทัก
ผมว่าอย่าอย่าให้กิจธุระของวงดนตรีเล็กๆวงหนึ่งไปยุ่งกับกิจของชาติเลยครับผมว่าเขาเขามีภารกิจที่ใหญ่กว่านั้นที่ต้องรับผิดชอบไม่อยากไปวุ่นวายกับเขามาก
อืมแต่หลายคนก็แบบเชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่จะอยู่ใน
ครับ ผมว่าเราทุกคนเชียร์ให้ เรามาเชียร์ให้ให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้ากันดีกว่า
อืม
นั่นคือเรื่องที่ใหญ่กว่าที่เรากำลังมุ่งหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมในฐานะตัวแทนของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยเราก็คาดหวังว่าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จะเจริญเติบโตอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่อย่างอย่างที่ทราบนะฮะศิลปะย่อมไม่เจริญเติบโตบนรัฐที่เรื่องปากท้องยังเป็นเรื่องที่ต้องเป็นปัญหาที่ยังต้องเป็น question กันอยู่เมื่อเราอิ่มท้องเมื่อเรามีความเท่าเทียมเกิดขึ้นเมื่อเรามีความสุขสบายในเรื่องพื้นฐานทั้งปวงเนี่ยศิลปะจะย่อมเจริญเติบโตงอกงามไปได้เราหวังอย่างยิ่งว่าอนาคตที่ดีจะมาถึงสำหรับเราทุกคนและหวังอย่างยิ่งว่าในผมอายุสี่สิบแล้วผมไม่รู้จะเล่นได้อีกนานเท่าไหร่อาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ว่าหวังว่ามันจะเป็นที่ที่